สวัสดีค่ะ พบกับคำภูเงินฟาร์ม Channel ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปขายแม่พันธุ์นะคะ ขายแม่พันธุ์2สายแลนเรซลาสไวท์นะคะ อายุ 7 สัปดาห์นะ ขายตัวละ 3,000 บาทนะคะ ตัวที่สเปรย์สีส้มค่ะ มี 9 ตัวนะชุดนี้ สนใจสามารถโทรได้นะคะที่เบอร์ 0801924007 นะคะ นัดรับได้เลยนะ ใครที่อยู่ใกล้ใครที่สนใจนะคะ เป็นแลนเรซลาสไวท์นะคะ นี่เป็นรูปนะที่เราฉีดสเปรย์พ่นไว้เมื่อเช้านะคะ โทรติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ